ปกติตอนอยากกินเนี่ยไม่มีขาย แต่วันเนี้ยเดินไปเจอพอดีที่ตลาด อันเนี้ยไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงนะ แต่แถวบ้านเราอ่ะเขาเรียกว่ามะพร้าวถอดพลก ไปเจอลุงเขานั่งทำพอดีแบบสดๆใหม่ๆ แล้วน้องเขาเนี่ยเวลาทำออกมาก็หัวกลมๆเกลี้ยงเกลาดี เห็นแล้วก็น่าจับเอามาทำวุ้นมาก แล้วเขาบอกว่าเป็นน้ำมะพร้าวสดๆเพิ่งตัดลงมาจากต้น เราก็เลยเอาตัวน้ำมะพร้าวในลูกเนี่ยมาทำเป็นวุ้นซะเลย ตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยเราลองชิมแล้วว่าหวานกำลังพอดี เลยใช้น้ำมะพร้าวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมน้ำตาลเลยนะ เราจะทำสองลูกแต่ใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยประมาณสามลูกนะเพื่อนๆ พอวุ้นเซ็ตตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาตัดลูกแรก จะตัดออกมาแบบเป็นชิ้นๆแต่ไม่ขาดออกจากกันนะ แล้วเราจะดึงเนื้อมะพร้าวลงมาเนี่ยให้มันเหมือนกับกลีบดอกไม้ เราว่าไปเห็นเขาทำแบบนี้ขายน่าจะเป็นของชาวเวียดนาม พอดึงเนื้อมะพร้าวออกมามันก็จะเหมือนดอกไม้บานแล้วมีน้ำมะพร้าวอยู่ด้านในเลยเพื่อนๆ อีกลูกนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่าออกมาเหมือนแตงโม ผ่าออกมาเป็นชิ้นๆซี่ๆ ตัววุ้นมะพร้าวเนี่ยก็ค่อนข้างติดอยู่กับเนื้อมะพร้าวอ่อนนะ ค่อนข้างติดกันดี เราสามารถ